ถ้าผมมาช้าเนี่ย บางคนเขาก็ไปอยู่ห้องนู้นแล้วใช่ไหมเขาก็อาจจะอยู่ยาว เขาก็อาจจะไม่มาห้องผม อ่ะคุณแอร์มีเรื่องอะไรจะเล่า เชิญเล่า
ก็
ให้ฟังได้เลยครับ
ตอนนั้นเป็นตอน ที่จากตอนที่เคยมาเล่าครั้งที่แล้วก็คือได้เกริ่นไว้ว่า เหมือนมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ การที่ครอบครัวถูกปองร้าย เกี่ยวกับการทำของอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยว่าตั้งใจว่าจะมาเล่าต่อไปก็คือวันนี้ก็เรียบเรียงมาสำเร็จแล้วไปหาข้อมูลมา จนคิดว่าเพียงพอที่จะเล่าได้ก็จะมาเล่าวันนี้ให้ฟังครับ ก็คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ทางบ้านผมอ่ะ
ครับ
จะมีป้าอยู่สองคน ผมขอใช้นามสมมุตินะครับ
ครับ
ป้า A กับป้า B ซึ่ง ทางป้า A กับ R เคยทำงานอยู่สถานที่เดียวกันครับ
ครับ
จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นบริษัทครับ แต่ว่า ช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงที่คุณอาของผมอ่ะ เหมือนกับประมาณว่าทำงานได้อย่างดีและเป็นที่รักของเจ้านาย จนสามารถแบบเติบโต ในเชิงแบบ อัพเงินเดือนแล้วก็ตำแหน่งที่ไปได้ไกลอย่างมากๆทั้งที่ป้าเอ
ครับ
เขา ทำงานมาก่อนแต่ทำไมการงานเขากลับไม่ก้าวหน้าเลย
ครับผม อืม
และจนด้วยเกิดและอยู่ๆก็มีเกิดเหตุขึ้น
ครับ
จนทำให้คุณอาของผม ต้อง ออกจากที่ทำงานไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
แต่ตอนนั้นเท่าที่ทราบก็คือเหตุผลก็คือ เขาก็บอกว่าเขาเลือกที่จะออกเองนะไม่มีอะไรตอนนั้น
ครับ
จนผ่านมาได้ ประมาณ10 ปี
ครับผม
ก็คือจะบอกว่าทางป้าเอ กับคุณอาเนี่ยเขาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
อืม
เขาก็จะแบบมีมาเยี่ยมบ้างแบบอย่างช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะมาสังสรรค์ ที่บ้านบ้างแบบอย่างเช่นไปเที่ยว ไปไหว้พระทำ แต่ว่า ครั้งเนี้ยกลับมาคือ คุณอาอาการไม่ค่อยจะสู้ดีคือเขาอายุประมาณ20ต้นๆอ่ะ
ครับ
แต่หน้าเขาโทรมมากดูหมองอ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เล่า ถึงเหตุการณ์ที่เขาเจออะไรต่างๆขึ้นมา ซึ่งเขาเล่าว่า เขาอะมีอาการผิดปกติ
อืม
มาตั้งนานแล้วจนเขาอะต้องออกจากที่ทำงาน
อืม
ซึ่งเขาบอกเขารู้สึกว่าเขาอะเหมือนโดนตะปูนับสิบอะ ตำเข้าที่แขน
อืม
ตำแบบเหมือนประมาณแบบเข้าปวดถึงกระดูกเลย
อื
และเป็นสิบสิบตะปูเป็นสิบสิบดอกอยู่ที่แขน
ม
และเวลาตอนนอน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เขาก็จะเห็นวิญญาณ ตายโหงที่มาในสภาพไม่ดี
อืม
อย่างเช่นแบบคอหักบ้าง บางทีก็หัวแบะหรือแหว่งไปข้างหนึ่งไปซีกหนึ่งแบบมายืนจ้องอะครับ
อืม ครับ
และก็มีพฤติกรรมแปลกๆก็คือ จู่ๆก็ไปอยากกิน อาหารเลยแปลกๆอย่างเช่นเนื้อสดอย่างเงี้ยครับ
อืม
และมีอาการพฤติกรรมแบบเลียนแบบต่างๆอย่างเช่น อาการหอนเหมือนสุนัข ซึ่งอาการแบบเนี้ยอะบางทีเราชอบหอนเลียนแบบได้
อืม อืม
แต่มันมีอาการหนึ่งที่คิดว่ามันไม่น่าจะปกตินะ อยู่ๆก็แลบลิ้น
อืม
ยาว เหมือนคล้ายๆ ถ้าเขาที่เขาเล่าเขารู้สึกว่าเขาอะเหมือนตัวตะกรวด และลงไปคานสี่ขาไปคานสี่ขาเหมือนตะกรวดเลยครับลงไปคานกับพื้นแบบนั้น
อืม อืม
เขาบอกว่าสติเขามีนะครับแต่ เขาบอกว่าเขาอยากทำความรู้สึกมันอยากให้เขาทำเขาก็เลยแบบลองทำ
อืม
อะไรแบบนั้นซึ่งอยู่ๆเขาไปอยากทำแล้วไปทำพฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นได้ไง
อืม
ซึ่งเขามาเล่าให้ทางบ้านฟังมาเล่าให้ทางป้าบีก็คือป้าบีจะอยู่ที่บ้านผม
อืม
มาเล่าให้ฟัง ตอนนั้นเขาเอะใจ เขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นรีบจูงมือกันไปหาพระอาจารย์เลย ก็คือพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่เคยทักเกี่ยวกับจระเข้เมื่อครั้งที่แล้ว
อืม
ก็ ตอนนั้นก็คือไปกับ ลูกสาวป้าบีตอนนั้นป้าเอมาด้วย ป้าเอ เขาก็มาแล้วก็จะมีคุณอาก็เลยไปหาพระอาจารย์ด้วยกัน จะตอนนั้นก็คือไปกราบ ไปไหว้เป็นนมัสการพระอาจารย์ จะบอกว่าศาลามันมีขนาดกว้างประมาณแบบ10 เมตรคูณ10 เมตรอะครับ ก็ไปแต่จะมีป้าบี
อืม
แล้วก็ คุณอาที่ไปนั่งคุยกับพระอาจารย์ใกล้ๆ ก็เลยถามไปว่า ท่านคะ ลองดูให้หน่อยอาการลักษณะเนี้ยโดนของใช่ไหม พระอาจารย์ตอบมาสั้นๆเลยใช่ แต่ตอนที่พระอาจารย์ท่านตอบอะ
อืม
พระอาจารย์ท่านชำเลืองไปทางป้าเอนะ หมายว่าศาลามันกว้างมันยาว10 เมตรอะ แต่ป้าเอ ไปนั่งแอบอยู่ตรงเสาซึ่งศาลามันจะมีเสาใหญ่ๆนึกภาพออกใช่ไหมฮะ นั่นแหละไปนั่งมอง ไปนั่งจ้องอยู่ที่เสานั้น ไปนั่งแอบอยู่ที่เสานั้นแล้วก็แบบว่าโผล่มาแค่ ตามาแค่ข้างเดียวเนี่ยเพื่อมาแอบมอง ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติอะครับ ว่าทำไมเขาต้องแอบแล้วดูหวาดระแวงขนาดนั้น ซึ่งพระอาจารย์ก็ชำเลืองมองไปเหมือนกัน เขาบอกเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ต้องถอนของออกอะต้องเอาไว้ถอนรากถอนโคนไปเลย สุดท้ายพระอาจารย์ก็ทำพิธีนะครับแล้วก็ ท่องคาถาแล้วก็มีการอาบน้ำมนต์เกิดขึ้น ก็ทุกสิ่งอย่างก็คือเสร็จสิ้นไป คุณอาก็มีอาการดีขึ้นมาตลอดครับ ผ่านไปจากนั้น เพียงไม่กี่เดือนครับ ทางป้าบีก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
โอ้
ซึ่งคุณป้าบีอ่ะเขาเดินทางกลับ บ้าน
ครับ
ก็คือตอนนั้นข้ามถนนทางม้าลายครับ ข้ามกับลูกสาวของป้าบี
อืม
ซึ่ง ลูกสาวก็คืออาการก็คือ มีอาการฟกช้ำที่ขาแล้วก็มีอาการแผลถลอก ซึ่งไม่รุนแรงมากครับ ก็กระเด็นแล้วก็กระเด็นไปประมาณแบบ 2-3 เมตรอยู่เพราะรถด้วยการชนแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรยานยนต์ ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ มูลนิธิก็มา นำตัวไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นเองทาง คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ มีอาการแบบ คือแบบว่าก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันแต่ไม่ได้รุนแรงมาก ซึ่ง
อืม
คนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ เขาบอกว่า เขาขับมา เขาไม่เห็นใครเลยนะ เขาเห็นว่าถนนมันโล่งเขาเลยขับขึ้นมามารู้สึกตัวอีกทีก็คือชนกระเด็นกันไปคนละทางแล้ว แต่ว่า ทางป้าบีอ่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่อ่ะขับรถขึ้นมาเชื่อไหม ไม่มีใครเห็นป้าบีเลยว่าถูกรถชนไปด้วยกันทั้งๆที่ป้าบีโดนชนคนแรก
อืม
แล้วทางลูกสาวของป้าบีเขาก็บอกว่านั่นน่ะป้าบีอยู่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ เชื่อไหมว่ามูลนิธิเจ้าหน้าที่มาเป็นสิบสิบคนน่ะไม่มีใครเห็นเลย ซึ่งจน ลูกสาวอ่ะต้องลุกไปแบบเดินไปกระโผลกกระเพกอ่ะเพื่อเดินไปชี้จุด ซึ่งจึงได้พบว่าป้าบีอ่ะถูกชนด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะแต่กระเด็นไปไกลถ้าเทียบแล้วก็คือตึกแถว5 คู จากผลวินิจฉัยก็คือต้องเข้าห้อง ICU ครับ อาการก็คือกะโหลกศีรษะร้าว ไหปลาร้าหัก ขาหัก3ท่อน แล้วก็นิ้วมือหักทั้งหมด ซึ่ง ทางหมอดูก็ได้ ที่ตลาดเป็นสินแสครับเป็นทางคนจีนเขาก็ได้ทักนะ เขาบอกว่า ลูกสาวอ่ะ มารับไว้ส่วนหนึ่งนะ เขาถึงรอด ไม่งั้นอ่ะเขาเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้น เหมือนประมาณว่าตอนที่รถมอเตอร์ไซค์ชนอ่ะ ชนป้าบีไป
อืม
ซึ่งเขาก็เกี่ยวโดน ลูกสาวไปส่วนหนึ่งก็จึงทำให้ความแรงนั้นอ่ะมันทุเลาลงไปบ้าง ก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้แบบว่า อันตรายการกระทบกระเทือนได้รับน้อยลง ซึ่งทางแพทย์ก็วินิจฉัยมาแบบนั้น และหลังจากนั้นก็คือป้าบีได้มารักษาตัวที่บ้าน เพียงไม่กี่เดือนนะครับ ซึ่งอันนี้ให้ผู้ชมท่านจินตนาการนะ เคยเห็น ชาวอินเดียไหมครับ ชาวแขกอะครับ น่าจะเป็นคนประเทศอินเดียที่เขาจะชอบ เอาผ้าถุงเอามุ้งมาขาย หรือไม่ก็คือมาแบบว่าปล่อยเงินกู้แบบรายวันอะไรแบบเนี้ยครับ ที่เขาจะชอบเดินผ่านตามบ้านแล้วขายของตามบ้านอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า วันหนึ่งอะ มีคนอินเดียแบบเนี้ยมาทัก มาเคาะประตูหน้าบ้าน ทาง ป้าบีเลยเปิดประตูไปดู กลับไปพบว่า คนคนนั้นอ่ะไม่ได้มาปล่อยเงินกู้นะ และก็ไม่ได้มาขายของด้วย แต่เป็นหมอดูถือตำรามาหนึ่งเล่ม แล้วเขาก็บอกว่ารับดูดวงครับ ดูดวงไหมครับ แต่เขาพูดไทยไม่ค่อยชัดนะ เขาบอกป้าบีก็เลยบอกว่าไม่อ่ะไม่อ่ะเพราะโดยพื้นเพอ่ะคน กลุ่มคนลักษณะเนี้ยจะค่อนข้างจะขี้ตือนิดนึง
อืม
ก็แบบว่าไล่ไล่ไปให้จบ เขาบอกว่าเขาก็ก้มหน้าก็ส่ายหัวเบาๆนิดนิดนึงนะ เอาอย่างนี้ละกัน ผมบอกคุณให้ก็ได้ มีคนปองร้ายคุณอยู่นะ เขากะเอาคุณถึงชีวิตเลย
อืม
ป้าบีบอกว่าไม่ เป็นไปไม่ได้ เขาไปมีเรื่องไปผิดใจกับใคร มีแต่คนรักและคนเคารพนับถือเขา ใครจะมาปองร้ายเขา ใครจะมาทำของใส่เขา กำลังจะพูดแบบเนี้ย ทางแขกคนนั้นเขาพูดมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ คุณฟังผมพูดให้จบก่อน คนที่ปองร้ายคุณน่ะ คือพี่สาวแท้ๆของคุณ
อืม
ตอนเนี้ยเขาอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เขาอ่ะมีรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำใช่ไหม คุณมีพี่สาวที่มีลักษณะแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ซึ่งเขาไม่เคยเห็นนะ
ครับ
เขาไม่เคยเห็นหน้าป้าเอสักครั้งหนึ่งแต่ทำไมเขาทักลักษณะบอกได้ถูกต้องเขาบอกว่าคนคนนั้นแหละเขาทำของใส่พวกคุณเพราะคุณไปขัดผลประโยชน์เขา
อืม ขัดเรื่อง
ทีเนี้ยตอนนั้น
ขัดเรื่องอะไรที่ขายที่ดินอะไรเนี่ย หรือทำอะไร
ก็คือ ตอนนั้นน่ะก็คือเป็นจากที่เรื่องที่เขาเล่าอ่ะเขาไปปิ๊งไปคิดได้ว่าประมาณว่า
อืม
คุณอาเขาได้ละเขาทำเคยทำงานที่เดียวกับป้าเอ
อืม
และเขาเหมือนกับว่าได้รับการ ดูแลจากเจ้านายที่ดี
ครับ
มีตำแหน่งการหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ากว่า
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ เขาอ่ะ คุณอาจะชอบจะส่งเสียเลี้ยงดูแบบว่าหมายถึงว่าใช้ส่งเงินให้ใช้ส่วนหนึ่ง แต่ด้วยความที่คุณอา คุณอาเขารัก ค่อนข้างที่จะผูกพันกับป้าบีครับ เหมือน เขาก็ไปส่งเสียทางนั้นมากกว่าเขาจึงเลยป้าเอเลยคิดว่าป้าบีอ่ะน่าจะเป็นตัวขัดผลประโยชน์เขา และรวมถึง ป้าบีเป็นคนพาคุณอาไปถอนของเอง เป็นถอนของที่ป้าเอเป็นคนทำให้ทำใส่คุณอา เขาก็เลยบอกเขาเลยมองว่าป้าบีอะเป็นเสี้ยนหนามต้องกำจัดออก หลังจากนั้นนะครับ ก็หลังจากหมอดูคนนั้นทักแล้วก็เดินออกไป ป้าบีก็พูดคนเดียวนะพึมพำขึ้นมาบอกว่า ใครทำ เดี๋ยวมันก็ต้องได้รับแบบนั้นเอง ต่อจากนั้นนะครับ ผ่านไปไม่กี่ปีอะครับ ก็คือสมัยก่อนเนาะมันไม่มีโซเชียลก็จริง แต่เรื่องข่าวอะจะไวมากใครเสียชีวิตใครเกิดอุบัติเหตุแหละญาติจะส่งข่าวมาถึงไวมาก และแล้วข่าวนั้นก็มาถึงครับ ข่าวนั้นก็คือ ป้าเอ ขับมอเตอร์ไซค์ ไปกับลูกสองคน ไปพุ่ง ขับด้วยความเร็วสูงพุ่งไปประสานงากับรถเก๋ง จน ป้าเอ มีอาการ กระทบกระเทือนทางสมอง ซึ่งมันเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ป้าบี มีศีรษะมีกระโหลกศีรษะร้าวตรงมุมเดียวกัน มีอาการไหปลาร้าหักเหมือนกัน ขาหักสองท่อนเหมือนกัน กระดูกส่วนมือหัก เหมือนกัน ซึ่ง อย่างซึ่งเป็นแค่นั้นไม่พอ ลูกของเขา ก็ต้องมีอาการขาหักหนึ่งข้างและแขนหักหนึ่งข้างไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นปมเฉลยได้ว่าใครเป็นคน ทำของใส่ ซึ่ง ปัจจุบันเนี้ยก็มีการยังมีการคืบหน้าอยู่ครับ ก็คือมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ก็คือ จู่ๆก็คือจะบอกบ้านผมอะเป็นบ้านที่ มุงหลังคาด้วยสังกะสี
อืม
เวลามีก้อนหินมีอะไรมาตกมาใส่เงี้ยมันจะเป็นเสียงดัง แต่มันมีอยู่คืนหนึ่งอะครับของที่มันตกลงมา มันเหมือนคนตกลงมาจากตึกอะครับแล้วมากระแทกกับสังกะสีซึ่งมันดังปัง แบบจนดัง ดังจนดังไปทั่วทั้งบ้านได้อะครับ ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าผมอะได้ยินคนเดียว แล้วตอนเช้ามาดูซึ่งรอยสังกะสีตรงที่ตกนั้นอะมันไม่มีรอยขีดข่วนเลยเลย แล้วก็เหตุการณ์ที่สองก็จะเป็นลักษณะที่ คือผมนอนอยู่ที่เตียง เตียงที่อยู่นอกตัวบ้านซึ่งสามารถมองเห็น ป่าฝั่งตรงข้ามคลองได้ซึ่งจะมีคลองขั้น ผมเห็นว่าจะเป็นคนแก่ มา ถือ หมามายืนอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วเหมือนเขาขว้างก้อนหินอะไรก้อนใหญ่มา ลอยข้ามมาที่หลังคาผมอะครับ แต่ด้วยในความฝันน่ะ มัน จังหวะที่หินลอยมามันเป็นจังหวะที่ผม มีอาการแบบกลัวจนสะดุ้งตื่นนะครับพอตื่นมาจากฝันน่ะเสียงนั้นน่ะก็หล่นตุ้มลงมา เสียงนั้นก็หล่นตุ้มมาข้างหน้าบนโลกความจริงครับผม ซึ่งมา ซึ่งก็มาดูตอนเช้าก็ไม่เห็นรอยขีดข่วนของสังกะสีนั้นเช่นกัน ถ้าเลอะก็คือไปปรึกษาใครๆก็จะพูดว่าน่าจะเป็น ลมเพลลมพัดหรือมีคนทำของมา เลยมีเป็นอาการลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็เหตุการณ์สุดท้าย ที่ได้เห็นก็คือณปัจจุบัน อาการของป้าเอก็คือมีอาการที่ผิดปกติไปก็คือ เหมือนมีความเขารู้สึกว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาไม่เป็นตัวเขาเองเหมือนตาเขาจะแบบ เวลามองใครก็ตาของขวางลักษณะคำพูดคำจาก็เปลี่ยนไปซึ่ง ก็สามารถพอจะคาดเดาได้ว่าอาจจะเป็นเพราะของเข้าตัวหรือเปล่า แล้วก็ทางบ้านก็คือมีสถานภาพค่อนข้างที่จะแย่ลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตในครอบครัวและการงานการเงินก็จะดู drop ลงไปด้วยครับ เรื่องทั้งหมดมีประมาณนี้ครับผม
หลับซะแล้ว
เล่าต่อได้ครับผม
เล่าจบแล้วครับ
จบแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่โชค
สวัสดีทุกๆคนนะครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
วัญชรี มีอะไรจะเล่าไหม สวัสดีคุณกัลยาครับผม
ไม่มี เล่าหมดแล้วค่ะพี่เมื่อวานก็
ครับก็ใครอยากเล่าก็ขอให้ไปเจอผีเพิ่มเต็มๆเยอะๆนะครับผม ขอตื่นเต้นตื่นเต้นสยองขวัญหน่อยนะครับ
โอ้ไม่ ไม่เอากลัวนอนไม่หลับ
ก็ เรื่องของคุณแอร์ ใครฟังไม่ทันใครเผลอหลับช่วงท้ายแบบผมก็ ไปฟังย้อนหลังได้ในบ้านแดงนะครับเล่าเรื่องผีริโชค และในอีกช่องหนึ่งก็ คนเจอผี นะครับ แยกไป2ช่อง